รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม พักกันไปถึง สอง วัน ในที่สุดก็ถึงเวลามาสนุกลับสมองกับดาวินชี่เกมถอดรหัสครับ วันนี้ต้องบอกเลยครับว่า ผู้ท้าชิงอย่างคุณพีทเปิดตัวได้ร้อนแรงจริงๆครับ ผ่านไปไม่กี่ข้อก็ขึ้นนำแชมป์จนเกือบจะหมดหน้าตักซะแล้ว มาลุ้นกันต่อครับว่า ผลของคู่นี้จะจบลงอย่างไร
สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจบินมาครับ พี่ครับ
ทฤษฎีไม่รู้
ไม่ใช่ครับ สามพยางค์ เหลือเวลาเยอะ สามพยางค์ มันคืออะไรนะครับกับภาพเคลื่อนไหว เบอร์สิบสองกดแล้วไปแล้วนะครับผม หกพัน ตรงนี้นะฮะหลุดไปเป็นโอกาสของทีมสตีลสิบสองคุณ
เบลค่ะ
คุณเบล
ค่ะ
คุณตอบว่า
ทิจรุดค่ะ ทุจริต
ถูกต้องครับผม เกือบไปแล้ว
ตกใจไหมตกใจ
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วยิ้มมั่นใจแต่พูดออกมาคือพูดไม่ได้ผวน ทิศนะครับผมกับกางเกงที่กำลังจะหลุดทิศจะหลุดทุจริต สามพัน แรกใช่ไหมคุณเบล รับไปครับ ไม่ได้ใช้สิทธิ์ทั้งคู่เพราะฉะนั้นก็ต้องหมดหน้าตักเนาะ มาครับ สี่พัน ตรงกลาง ทำให้แชมป์ของเรานะฮะนี่คือโอกาสเดียวที่จะหายใจต่อได้คือต้องตอบถูกต้องใช้สิทธิ์และต้องตอบถูกเท่านั้นคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ใช้และถ้ากด ก็ห้ามตอบผิด รหัสภาพจากลินจบินต่อไปนี้ครับมี สี่พยางค์ รหัสภาพจากลินจบินมาครับ มีคนกดแล้วนะครับพี่ชัยพัฒน์ สวัสดีครับ
ขนมอบกรอบ
ขนม
อบกรอบ
อบกรอบ สุดติ่งกระดิ่งครับผมอยู่ต่อครับ โอ้โห ขนมอบกรอบมันมาได้ยังไงคือขน กับคำว่ามอบกรอบขนใช่ไหม
ครับ
บวกกับมอบ
มอบ
นะขอนอมอ กลายเป็นขนม แล้วก็มอบแยกออกมาเหลืออบก็เป็นอบ แล้วก็กรอบรูป ขนมอบที่อย่างนี้ได้อะ
ครับ
แล้วที่ผ่านมาคืออะไรอะ เออ ขนมอบกรอบกลับไปยังหายใจได้อ้าว สี่พัน ต่อ หนึ่งหมื่น ครับ โอ้โห มึนไหมคุณพีท
มึนฮะ
มึนนะผมยังมึนผมว่าหลายๆคนก็มึน เก่งมาก แต่เราก็ยังนำอยู่ คุณ
สามพันครับ
สามพัน นะมา สามพัน เป็น หกพัน ตรงกลางแล้วถ้าคุณสันได้เสมอที่ เจ็ดพัน ถ้าไม่ได้ก็ เหมือนเดิม รหัสภาพต่อไปนี้ครับมี สองพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ สองพยางค์สองพยางค์สองพยางค์ เบอร์สิบเอ็ดกดแล้วนะ ได้ไหม ไปอีก หกพัน แล้วนะครับไปอีก หกพัน แล้วอ้าวเบอร์สิบเอ็ดคุณ
บอยครับ
พี่บอยครับพี่บอยตอบว่า ไม่งั้นกลับบ้านนะ
อ่าผายลมครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่เดี๋ยวลองมาดู คนที่ตอนนี้นะครับกำลังแบบเออทำไมไม่เป็นฉัน อ่าอีกคนหนึ่งคุณเบล นะครับผมเซียน หกพัน ต้องบอกอย่างนี้เหมือนน้องอาย คุณจะตอบว่าอะไร
คู่กรรมปะคะ
คู่กรรม
คู่กร
ถูกต้องครับ
คู่กรลม
แต่น่าเสียดายนะครับที่กด ไม่ทันคุณบอยคู่กร นะฮะแล้วภาพที่สองเป็นภาพของการรมควันแบบบ้านๆเลย นะครับผมน่าเสียดายมากๆ ตอนนี้ไป หกพัน ดาวินชีขอคืนทำให้ทั้งกระดานมีอยู่ แค่ แปดพัน หมดหน้าตักครับ
ครับ
และคุณบอยครับ กลับบ้าน แล้วมาใหม่เนี่ยโอ้โห
มันมีจาก
แต่ก็ยังมีเงินเก็บนะครับถึง สองพัน ก็ถือว่าไม่ได้กลับ ตัวเปล่า รหัสภาพต่อไปนี้ครับสามพยางค์นะครับ รหัสภาพจากลินจิบินมาครับ
คุณสันเจอบททดสอบการหนีตายอีกครั้งแล้วเหรอครับแต่ครั้งนี้จะสามารถถอดรหัสได้เหมือนก่อนหน้านี้หรือไม่พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาให้กำลังใจแชมป์กันต่อครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน ก๊อกน้ำซันว่า สถานีบริการน้ำมันพีที
รหัสภาพต่อไปนี้ครับสามพยางค์นะครับ รหัสภาพจากลินจิบินมาครับ สามพยางค์ดูดีๆคุณเต้ยกดแล้ว โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับคุณสันครับ ตอบว่า
ชี
ไม่
น่าเสียดายจริงๆแล้วก็หมดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นคุณพีทก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ แต่มีคนกด คุณเต้ยครับ ตอบว่า
เกาะฮาวายครับ
เพราะลิงมันก่อหมาอยู่ เด็กมันหัวเราะฮาขี้แตกขี้แตนและสุดท้ายตัววาย เกาะฮาวายได้ไป อีก หนึ่งพัน บวกของเดิมเป็น
หกพันครับ
หกพัน แล้วแล้วก็น่าเสียดายมากคุณสันนะครับผมต้องกลับบ้านก่อนวันนี้
ครับ
จากเราไปวันนี้ไม่เป็นไรวันหลังคุณมาได้ใหม่แต่
ครับ
สมศักดิ์ศรีเพราะว่าสมัยแรกคุณ ก็สามารถเก็บเงินไปได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแชมป์ใหม่ของเราคุณพีท หกพัน บาทครับ
ขอให้ได้ล้านนึง
น่าเสียดายมากแต่กลับไปพร้อมกับเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับสำหรับคุณสันครับและ แพ้กินแพ้ได้สุขภาพห้ามแพ้และทำงานหนักแบบนี้ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณสันครับ
ขอบคุณครับ พี่เดี๋ยวขอเบอร์ให้เขาเบอร์เลยผมส่ง
จริงป่ะ ได้เลยพี่ฝากติดต่อนะผมขอบคุณมาก
ครับ
เฮ้ยมันคืออะไรอะฮะ
เขาให้เสื้อผมจริงๆเย
โอ้ยดีใจด้วย
้
เฮ้ยพี่เสื้อคลุมเสื้อคลุม
แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้ว
ขอเสื้อคลุม
คุณพิษสัง คุณได้ไปแล้วเป็นแชมป์ คนใหม่ล่าสุด คุณอู๊ด
ครับ
จัดการอย่างไร
แรงดอม
<laughs> มาแล้ว โอ้ยโอ้โหโอ้โห
สวัสดีครับผม
พี่ป่วยแล้วกลับบ้านแล้วงั้น มายืนก่อน
ลักษณะเหมือนโดนรถทับขามา
จากไม่มีอะไรจนมีเท่าไหร่แล้วครับผม
สาม
สามพัน
พัน
เรามาเพื่อ
ล้มแชมป์ครับแล้วก็ สองล้านดีกว่า
จะอยู่ถึงสี่สิบสมัย เดี๋ยวมาดู
ทีละหมื่น ทีละหมื่นไปเลย
เดี๋ยวมาดู
เฮ้ยยังคุยไรเสียหายเขา
เขาว่าอย่างนี้คุณมามาทำให้คุณใจสั่นไหม
ไม่ครับจัดมาเลยฮะ
สั่นมาเลยจัดมาเลยเอ้าเริ่ม เริ่มเป็นคนละหมื่น และตรงกลางมาก่อนคนละสองพัน เบาๆก่อนนะพี่ชัยพัฒน์นะ
จ้า
เดี๋ยวพอถึงเวลาสู้เต็มที่เลย รหัสภาพแรกครับสามพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ พี่ชัยพัฒน์ครับผม
จับใจความ
ถูกต้อง ไวมาก ภาพแรกนะฮะ
จับใจ
จับใจคอ ว่า มอ ความ จับใจความ สี่พัน ไปแล้วบวกเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน มาเร็วจริงๆนะครับคุณพีทเขามาเร็วแบบนี้คุณจะสู้เท่าไหร่คุณเหลือ แปดพัน ครับ
สองพันก่อนครับ
สองพัน ก่อนนะเป็น
ครับ
สี่พัน พี่ชัยพัฒน์
ครับผม
ถ้าพี่อยากจะสู้แบบที่พี่อยากสู้ปิดจ็อบไปเร็ว ข้อนี้พี่ปล่อยเลยให้เขาให้เขานั่น แล้วพี่จะได้เป็นคนสู้
มันจะดีเหรอครับ
<laughs> เอ้า ถ้าได้ไปจะกลับมาเสมอกันที่ หนึ่งหมื่น สองพยางค์ครับสำหรับรหัสภาพจากเหรียญจบินต่อไปนี้มาเลย สองพยางค์ ห้าวินาทีครับผมกดไม้ทีมเซี มีไหม ผู้ชายในภาพคือใครครับผม เพียร์ส บรอสแนนใช่ไหม เขาเล่นเรื่องอะไรฮะ เจมส์บอนด์ แล้วที่เราวงมือใช่ไหม มืออะไร
มือบอล
มือบอลถูกต้อง เออ แต่เปลี่ยนจากบอนด์ดอเด็กนะมาเป็น นะฮะบอนเฉยๆนะครับเจมส์บอนด์ มาเป็นมือบอลซะงั้นเออ steal กลับมาโดยดาวินชีนะครับผม สี่พัน คนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลางครับทำให้คุณพีทเหลือ สี่พัน ส่วนพี่ชัยพัฒน์ แปดพัน ถ้าคุณพีทได้เสมอที่ แปดพัน ถ้าพี่ชัยพัฒน์ได้ขึ้นนำ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ สี่พัน คนละเรื่องเลยทีเดียว รหัสภาพจากลินจิบินต่อไปนี้ครับ สี่พยางค์ มาครับ
ถึงตอนนี้คุณพีทแชมป์ของเรายังคงมีโอกาสจะตีเสมอได้อยู่นะครับแต่ต้องถอดรหัสในข้อนี้ให้เร็วกว่าคุณชายพัฒน์ให้ได้ช่วงหน้าเรามาให้กำลังใจทั้งคู่กันต่อสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยโอวันติน คอลลาเจนไตรเปปไทด์ เอช เอ ซี พี ตราโดนัทคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สมาร์ทโฟนหัวเว่ย พี สิบ และ พี สิบ Plus
รหัสภาพจากลินจิบินต่อไปนี้ครับ สี่พยางค์ มาครับ ยังไงคุณพีท คุณชัยพัฒน์ครับผม
ว่านอนสอนง่าย
ว่า นอนสอน ง่ายถูกไหมเปียว ถูกถูกต้องครับผม ว่างไม่เอางองูก็เป็นว่า นอนสอนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ง่ายไงสอนอะไรง่ายๆว่านอน สอนง่ายหมื่นสองพันต่อสี่พันครับ เขาหมื่นสองคูณสี่พันคุณจะสู้เท่าไหร่ครับ
สี่พันเลย
สามพันครับ
สามพันเขาใช้กลยุทธ์เดิม
เออ
สามพันมา เป็นหกพันตรงกลาง ถ้าได้กลับไปจะเป็น เจ็ดพัน ต่อ เก้าพัน นะครับยังตามพี่ชัยพัฒน์อยู่ สองพัน รหัสภาพจากลินจามินต่อไปนี้ครับมีสามพยางค์ สามพยางค์ มาเลยครับ สามพยางค์ดูดีๆ ได้ไหมสตีล ลองดู
เงินต่างชาติ
ไม่ใช่ครับ เอาละพี่ชัยพัฒน์ไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับแต่มีคนกดเบอร์หกพี่อะไรครับ
ไม่รู้
สงครับ
พี่
สงครับ
พี่ทรงครับพี่ทรงได้สตีลไปบ้างหรือยัง
ยังครับ
ยังพี่ทรงตอบว่า
นานาพันธ์ครับ
ได้ครับผม
ซึ่งคำตอบของรหัสในข้อนี้นี่ต้องสังเกตที่แบงค์พันครับซึ่งมีหลากหลายแบงค์พันจากหลากหลายประเทศจึงถอดรหัสออกมาเป็นนานาพันนั่นเองแหละครับแต่คำว่าพันในนานาพันนั้นจะต้องสะกดให้ถูกตามเฉลยที่เห็นในภาพนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
คุณพีทคุณมี หนึ่งพัน ต้องหมดหน้าตักเนาะ
ครับ
เป็น สองพัน ตรงกลางและถ้าพี่ชัยพัฒน์ได้นะครับปิดจ็อบเท่าทุน คุณพีท ไม่มีสิทธิ์ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ไม่ใช้สิทธิ์ต้องกดและตอบให้ถูกเท่านั้น สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ มีคนกดแล้วนะครับ ปิดจ็อบไหมตอบว่า
รถตุ๊กตุ๊ก
รถตุ๊กตุ๊ก สังงั้นแชมป์คนใหม่ครับ ภาพแรกนะฮะเป็นการนะฮะเหมือนรดน้ำดำหัวนะครับผมภาพที่สอง ตุ๊กดวงตาตุ๊กครับนี่เล่นเรื่องเดียวกับผมเลยนะนี่คือภาพจากละครที่เล่นกับผมภาพสุดท้ายเป็นภาพของพี่ตุ๊กยานีก็สองตุ๊กนะฮะรถตุ๊กตุ๊กครับผมทำให้พี่ชัยพัฒน์กลับกลายเป็นแชมป์คนใหม่หนึ่งหมื่นบาทและขอเสียงปรบมือดังๆส่งแชมป์เก่าครับคุณพีทครับ น่าเสียดายคุณพีท สุดท้ายนี่น่ากลัวไหมตอนนี้
น่ากลัวมากฮะ
น่ากลัวตอนแรกไม่นึกเลยนะเขามาแบบ feel ตลก อ้าว หกพันก็หกพันเนาะแพ้เกมแพ้ได้แต่สุขภาพห้ามแพ้อ้าวเชิญครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์อยู่ไหน
ขอเสียงลูกพี่ผมหน่อยครับ
พี่น้องครับ
ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ดีมากโอเคเดี๋ยวเอาตัวอ่อนไปให้เลยนะเอาไปให้แบบเขี่ยเล่นโบ๊ะบะโบ๊ะบะจึ๊กจักโป่งปางเป้งเองเองเองเลย แรนดอม
เบอร์สองครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ตอนคุณหุ่นเขาลุก เขาบอก โอ๊ย ต้องมาซะแล้ว
ต้องมาเจอลุงกำนัน
ต้องมาเจอลุงกำนัน เอ๊ยยังไงคู่นี้มันสั่นยังไงนะใจอ่ะพี่ชัยพัฒน์
ลองจับดูสิครับ
เดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ คุณครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันทำงานอยู่บนท้องฟ้าค่ะ
เป็นแอร์ ไปเราไป
ได้
โอ้โห
ไม่ได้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 
โอ้โห
อยู่ก่อนอยู่ก่อนเดี๋ยวผมก็มีพิธีกรครับ
เออ เออ
หลังๆนี่ขยันเป็นข่าวเนาะ
อะไรนะ ไม่ไหวแล้วนั่งเถอะ
เออ
ใส่เป็นคนละหมื่นครับและ สองพันตรงกลางเป็นสี่พัน
ขอบคุณค่ะ
รหัสภาพแรก สองพยางค์ รหัสภาพจากหลินจูมินมาครับ
แหมคุณผู้ชมครับ คู่แข่งขันคู่นี้เหมือนตั้งใจเพื่อมาเจอกันเลยนะครับ ใส่เสื้อสีแดงแรงฤทธิ์เพื่อมาสยบคู่แข่งแบบนี้ คงไม่มีใครยอมกันอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นต้องกลับมาติดตามชม Davinci เกมถอดรหัสกันต่อครับ และที่สำคัญ หนึ่งล้านบาทยังรอคุณผู้ชมอยู่ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มพีที ใครจะได้เติมน้ำมันฟรีไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ ตั้งใจเติมน้ำมันอะไรไปเท่าไหร่คะ
อ่าแก๊สโซฮอล์เก้าห้าครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
เติมไปเจ็ดร้อยครับ
อยากเติมน้ำมันฟรีๆไหมคะ
อยากสิครับ
ถ้าอยากก็มาเล่นเกมกับเราเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ กับภาพนี้นะคะ มีอยู่สองพยางค์ค่ะ มีเวลาอยู่ ยี่สิบ วินาที พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ
โยนน้ำ
โยนน้ำยังไม่ถูกค่ะ ภาพอะไรคะ
บอล บอลน้ำ
บอลน้ำก็ไม่ใช่ค่ะ นักฟุตบอลกำลังทำอะไรอยู่คะ
ทุ่มน้ำ
ทุ่มน้ำ ทุ่มน้ำยังไม่ใช่แต่ใกล้แล้วค่ะ ทุ่มอะถูกแล้ว ทุ่มอะไรคะ ทุ่มอะไร
ทุ่มเท
ทุ่มเท ทุ่มเทถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ โอ้เติมน้ำฟรีๆไปเลยเจ็ดร้อยบาทค่ะ ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะ เจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย